สวัสดีครับ ผมต้องรีบพูดก่อนเพราะว่าเดี๋ยวผมกลัวจะลืมนะครับ จริงๆผมอยากจะบอกเลยว่าเสื้อแดงเนี่ยวันนี้ผมอยากจะใส่เป็นครั้งสุดท้ายแล้วเพราะว่าผมฟังพรรคเพื่อไทยพูดเนี่ย มันทำให้ผมคิดว่าจบแล้วจริงๆสำหรับผมนะโดยส่วนตัวผมบอกว่าจบแล้วคุณพิธา คือผมฟังคุณภูมิธรรมเนี่ยออกมาพูดรายการกรรมกรขานคุยนอกจอคุณสรยุทธ์เนี่ยสิ่งที่เขาพูดและอธิบายผมฟันธงเลยว่าจบแล้วเพราะว่าเขามีแต่เงื่อนไขแล้วก็ตั้งเงื่อนไขทุกอย่างผมก็เลยพูดตัวเองว่าผมจะใส่สีแดงเป็นครั้งสุดท้ายแล้วแต่ผมลืมนึกไปว่าคนเสื้อแดงส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ชื่นชอบแล้วก็ชื่นชมพรรคเพื่อไทยแล้วตอนนี้ นะครับเข้ามาสู่สิ่งที่ผมอยากจะพูดจริงๆตรงนี้ก็คือว่า คือตั้งแต่คุณพิธาเนี่ยออกคลิปเมื่อวันเสาร์ว่าเขามีสมรภูมิรบอีก2สมรภูมินะครับเขาบอกออกมาประกาศวันนี้พรรคเพื่อไทยได้ทำให้ผมเห็นชัดเจนจริงๆคลิปผมอยากจะทำตั้งแต่วันเสาร์เย็นๆแล้วก็วันอาทิตย์ละแต่ผมรอก่อน คือแล้วผมก็ได้ฟังคุณภูมิธรรมพูดจริงๆว่า เขาเป็นตัวแทนเจรจาใน8พรรคนะครับ8พรรคร่วมตอนนี้เขาบอกเลยว่าเขาต้องรอให้คุณพิธาและก็พรรคก้าวไกลเนี่ยวันประชุมครั้งนี้ คือออกมาบอกเขาเลยว่าเสียงสวที่จะได้เพิ่มขึ้นได้เพิ่มขึ้นยังไง แล้วมีนัยสำคัญยังไงถ้าดูแล้วว่าไม่มีความเป็นไปได้ในความเป็นจริงว่าที่มาของเสียงเป็นยังไงเขาบอกเขาจบ ก็คือประมาณว่าต้องคุยแต่ลักษณะคำพูดความหมายคือว่าเขาอยากจะให้เปลี่ยนไม่เสนอชื่อคุณพิธาแล้วก็ที่สำคัญนะมาตรา272ที่คุณพิธาเป็นสมรภูมิที่2ของคุณพิธานะครับของคุณพิธาที่บอกเนี่ยผมพูดรวนหมดแล้วที่บอกว่าเป็นสมรภูมิรบที่2จริงๆมันทำคู่กันได้เนี่ยแต่ฟังคุณภูมิธรรมแล้วเขาบอกว่าอาจจะไม่ยกมือให้ด้วยซ้ำจริงๆมาตรานี้เป็นมาตราที่จะปิดสวิตช์สวคือจะไม่ให้สวเนี่ยมีสิทธิ์ในการเลือกนายกรัฐมนตรีอีกต่อไปเลยนะครับ แต่พรรคเพื่อไทยโดยคุณภูมิธรรมเนี่ยบอกว่าเขาอาจจะไม่ยกมือ อันนี้เพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่จะทำผมฟังแล้วผมงงเลยครับพูดอย่างนี้ได้ยังไงจริงๆมันทำได้เพราะมันเป็นสิ่งที่คุณเคยทำแล้วคุณอยากจะปิดสวิตช์สวแต่คุณกำลังใช้ข้ออ้างว่ามันยังไม่ถึงเวลาเวลานี้สมควรจะทำยังไงให้ตั้งรัฐบาลได้ก่อนสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าเราต้องดูว่าวาระไหนสำคัญเขาพูดนะฮะว่าวาระสำคัญที่สุดคือต้องทำยังไงให้ตั้งรัฐบาลได้ สิ่งที่เขาทำคือเขาต้องการอะไรครับอำนาจโดยเขาอ้างว่าถ้าไม่มีรัฐบาลประเทศไทยจะเสียหายไปตอนนี้ใกล้แล้วใกล้ฤดูท่องเที่ยวต่างๆนานาใคร มันถึงขนาดพูดได้ว่าจะร่วมกับพรรคไหนก็ได้หมายถึงว่าภาคท่องเที่ยวนะครับคุณจะร่วมกับพรรคไหนก็ได้ขอให้ตั้งรัฐบาลได้ ไม่จริงหรอกครับ เพราะถ้าคุณร่วมกับพรรคไหนก็ได้คุณไปร่วมกับพรรคเก่าแล้วมันจะแตกต่างอะไรครับเพื่อไทยขนาดนั้นเลยครับคุณก็ต้องโยนกระทรวงต่างๆไปอยู่กับพรรคเดิมๆซึ่งเป็นขั้วรัฐบาลลุงตู่แล้วมันต่างอะไรครับมันจะแก้อะไรได้ครับแก้ไม่ได้คุณพรรคเดียวแก้ไม่ได้ ต่อให้คุณทำเศรษฐกิจมันดีขึ้นนะอย่างอื่นมันแก้ไม่ได้เลยระบบส่วยระบบหาเหวคอร์รัปชันในรัฐบาลต่างมันแก้ไม่ได้เลยครับคุณเพื่อไทย คุณทำลายความชอบธรรมในตัวคุณเองหมดแล้ว วันนี้เนี่ยโดยส่วนตัวของผมเองบอกได้เลยว่าปิดประตูเลยครับสำหรับผมพรรคเพื่อไทยนี่คือปิดประตูแล้ว ปิดประตูอย่างถาวรเลยครับ ยิ่งพูดยิ่งปิดประตู ยิ่งคุณอธิบายเท่าไหร่ก็จะยิ่งปิดประตูเพราะอะไรครับ เพราะใจคุณคือตั้งแต่เงื่อนไข ก้าวไกลจะทำอย่างนี้ได้ต้องมีเงื่อนไขตรงนี้แก้เงื่อนไขตรงนี้ก่อนนะ เราจะดูอย่างนี้เราจะดูอย่างนั้น คุณยังไม่ทันอะไรคุณตั้งเงื่อนไขกับพรรคที่คุณจะไปร่วมแล้วเนี่ย คุณไม่จับมือกันให้แข็งและเดินไปด้วยกัน ไม่ว่าเขาจะทำอะไร เพราะเขาทำสิ่งที่ถูก ไม่ใช่ถูกใจผมนะ แต่มันถูกใจประชาชนแล้วมันเป็นถูกต้อง เพราะสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาจะกระจัดอำนาจเก่าๆ ระบบเก่าๆ ระบบเกื้อหนุนต่างๆ นานา ที่มันเกิดขึ้นในสังคมไทยปัจจุบันแล้วมันยังไม่ได้รับการแก้ไข ระบบส่วยที่คุณวิโรจน์ออกมาเปิดเผย ผมถามว่าคุณเข้าไปคุณจะแก้เหรอ คุณเคยบริหารมาตั้งนานคุณยังไม่แก้เรื่องนี้เลยพรรคเพื่อไทยใช่ไหมครับพรรคไทยรักไทยก็แก้ไม่ได้ มันอาจจะไม่ชัดเจนเพราะตอนนั้นอาจจะมีเรื่องของสื่อเรื่องของโซเชียลยังไม่ร้อนแรง ถูกไหมครับ คุณจะมาอ้างไม่ได้หรอกคุณแก้แล้วมันไม่เห็นมีข่าว มันไม่มีข่าวครับ แต่เรารู้กันว่ามันเป็นยังไง ถูกไหมครับ แล้ววันนี้เนี่ยคุณเปิดเผยตัวจริงคุณมาลำพังกับผมจะพูดถึงเรื่องสวว่าเอ๊ะมาตรการต่างๆที่ประชาชนมีต่อสวตอนนี้ที่ ปิดกั้นเรื่องธุรกิจเรื่องอะไรต่างๆนานาที่ผมว่าก็เห็นสมควร แต่ก็ทำในลักษณะของการทำแบบ มีทิศทางในทางที่เป็นประนีประนอมกัน หรือไม่ใช่ใช้ความรุนแรง นะครับ แต่สิ่งที่เพื่อไทยกำลังแสดงออกมาเนี่ยเขาแสดงออกให้ผมเนี่ยแล้วก็ คนต่างๆและบุคคลต่างๆที่เคยฟังคุณจตุพรพูด คุณชูวิทย์พูด เอามาผนวกกันได้เลยว่า มันจะต้องเกิดการสลับขั้วรัฐบาล เพราะว่าเขาหวง อำนาจฝั่งโน้นใช่ไหมครับ แล้วก็เพื่อไทยต้องการอำนาจไม่ได้เป็นมานาน โดยคุณลืมสามัญสำนึกของตัวคุณเอง และก็อุดมการณ์ของประชาธิปไตยที่คุณเคยพูดตลอดว่าคุณอยู่ฝ่ายประชาธิปไตยคำว่าประชาธิปไตยของคุณกับก้าวไกลนั้นมันต่างกันโดยสิ้นเชิง ประชาธิปไตยของคุณก็คือว่าจะต้องมีเล่ห์เหลี่ยม จะต้องทำยังไงก็ได้ให้มันเดินไปได้ แม้แต่ก้าวมันอาจจะเดินสั้นเดินยาวไม่รู้แต่ขอให้เดินไปได้ แต่สิ่งที่ก้าวไกลกำลังทำเป็นประชาธิปไตยที่อาจจะดูว่าเดินยากอาจจะไม่ขยับ แต่ถ้าทำได้เดินเลยฉิวเลย เพราะกระจัดทุกอย่างจากต้นตอของปัญหา แล้วตอนนี้เพื่อไทยเป็นหนึ่งในต้นตอของปัญหาแล้วนะครับสำหรับผมอาจจะดูว่ากล่าวหาเพื่อไทย ผมนี่บอกตรงเลย ทักษิณนี่อยู่ในใจเคยทำงานกับทักษิณมาตอนสมัยผมอยู่ชินวัตรเพจจิ้งนะครับ ทำงานกันมามีลายเซ็นในบัตรธนะใน เขาเรียกว่าลายเซ็นของ ท่านทักษิณน่ะผมเคยให้เซ็นและผมเล่นละครต่อหน้าทักษิณมาแล้ว ผมอยู่บนเวทีเล่นละครให้เขาดูมาแล้ว ผมมาเป็น เพื่อไทยเลยครับ ครั้งนี้ผมก็พูดมาหลายครั้งแล้วผมเลือกเพื่อไทย2ใบแต่ใจผมตอนนี้ไม่เอาแล้วครับผมก้าวไกลเท่านั้นครับถ้ามีพรรคอื่นมานโยบายดีกว่าก้าวไกลผมก็เปลี่ยนได้เพราะผมยึดถือความถูกต้องและผมยึดที่ระบบ แล้วผมยึดหลักที่ว่าประโยชน์ต้องตกแก่ประชาชนมากที่สุด แต่เพื่อไทยทำให้ผมกระจ่างแจ้งเลยว่านอกจากกกต.นอกจากสวนอกจากพรรคฝั่งขั้วรัฐบาลเดิมภูมิใจไทยประชาธิปัตย์พรรคอื่นๆเล็กน้อยๆอีกมากมายวันก่อนก็เป็นเสรีพิสุทธิ์นะครับวันนี้มาผมพูดได้เลยว่าเพื่อไทยเปิดท่าแท้ตัวเองออกมาว่า ในการที่เขาจะร่วมกันจัดตั้งเขามีวงเล็บและเงื่อนไขและตั้งโจทย์ให้กับก้าวไกลมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ โดยที่เขาต้องการอะไรครับต้องการจะเปลี่ยนตัวแคนดิเดตนายก ถามว่าผิดไหมไม่ผิดหรอกครับแต่เขาแสดงออกเร็วไปหน่อย คุณต้องทำว่าคุณทำถึงที่สุดแล้ว ทำถึงที่สุดไม่ใช่พูดว่าทำถึงที่สุดเข้าใจใช่ไหมครับทำการกระทำทำถึงที่สุดไม่ใช่คำพูดว่าคุณทำถึงที่สุดแล้ว คุณยังไม่ได้ทำถึงที่สุดเลย ในพรรคคุณเองคุณไปรวมตัวอะไรมาบ้างผมก็ไม่อยากจะพูดซ้ำ เยอะแยะมากมายคุณไม่ได้มีเจตนาจริงๆในเรื่องของธงที่ปักก็คือเพื่อประชาชนทั้งหมดไม่ใช่ คุณมีเพื่อไทยเพื่ออะไรด้วย ผมเคยพูดไปแล้วแต่วันนี้ผมขอย้ำเลยว่าเพื่อไทยคุณปิดประตูคุณถ้าเป็นโลงศพคุณก็ตอกตะปูฝาโลงตัวเองเรียบร้อยแล้ว มันยังไม่ 100% ตรงไหนรู้ไหมครับเพราะมันยังไม่ถึงวันที่19ยังไม่ถึงวันโหวตแต่คุณพูดมาเลยว่าถ้ามีเรื่องของแก้มาตรา272ซึ่งเป็นการปิดสวิตช์สวคุณอาจจะไม่ยกมือ นี่มันหมายความว่าไงครับแค่คุณบอกว่ามันยังไม่ถึงเวลาคุณก็เลยไม่ยกมืออย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่อันนี้เป็นคำพูดที่แย่มาก ตรรกะคุณป่วยแล้วครับคุณภูมิธรรม ผมขอกล่าวหาคุณตรงนี้ในฐานะประชาชนคนหนึ่งซึ่งเคยรักพรรคเพื่อไทยมาก่อน ผมบอกได้เลยว่าเพื่อไทยกำลังทำผิดพลาดร้ายแรงคุณเป็นทีมเจรจาเพราะฉะนั้นคำพูดคุณน่ะมันฟังได้แล้วมันมีน้ำหนัก แต่คุณพิธาคุณไปโยนความผิดว่าเขาไปพูดเขาทำคลิปมาโดยยังไม่ได้ปรึกษา8พรรคผมพูดได้ว่าสิ่งที่เขาพูดออกมาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีนะ ถูกไหมแล้วมันเป็นสิ่งที่คุณรอได้เพราะจริงๆแล้วคุณเคยพูดด้วยซ้ำว่าบางทีอาจจะจับมือกันเนี่ยแล้วก็รอไปถึงสวหมดวาระเลยก็คือไม่ถึงปีแล้ว แต่ตอนนี้กลายว่าคุณรอไม่ได้แล้วเพราะอะไรคุณอยากไปได้อำนาจแล้วเหรอ คุณไม่ได้ทำเพื่อประชาชนแล้วเหรอแล้วคุณจะแก้ปัญหาที่ประชาชนเดือดร้อนยังไงคุณบอกว่าตอนนี้น้ำมันจะแพงแล้วต้องเข้าไปดูต้องมีรัฐบาลแล้วคุณยังจับคู่กับรัฐบาลชุดเก่า แล้วคุณจะแก้มันยังไงครับระบบเจ้าสัวก็ยังอยู่ใช่ไหมครับกลุ่มทุนผูกขาดพลังงานก็ยังอยู่ถูกไหมครับโทรคมนาคมพวกเจ้าสัวก็ยังอยู่เพราะคุณไม่แก้นั่นไม่ใช่วาระของคุณแต่เป็นวาระของก้าวไกลถ้าก้าวไกลไม่ได้เข้าไปอ่ะสิ่งนี้แก้ไม่ได้ คุณกำลังร่วมมือถีบก้าวไกลมาเป็นฝ่ายค้านโดยที่ให้ก้าวไกลประกาศเองว่าจะเป็นฝ่ายค้านใช่ไหมครับ แผนคุณมันเหมือนจะแยบยลแต่สำหรับผมไม่ใช่คนฉลาดอะไรมากมายแต่ผมพอคิดได้ว่านี่คือแผนของเพื่อไทยคุณไปคุยกับใครมา คุณจะจับกับประวิตรจริงๆเหรอคุณจะทำให้สิ่งที่คุณชูวิทย์พูดไว้เนี่ยมันถูก 100% เลยเหรอครับ โอ้น่าอนาถมากกับเพื่อไทย ผิดหวังเป็นที่สุด เพื่อไทยแลนด์สไลด์ ฝันไปเถอะคุณ ครั้งต่อไปผมบอกเลยว่าก้าวไกลแลนด์สไลด์ไม่พอด้วยครับ ก้าวไกลทั้งแผ่นดิน คุณจำไว้นะครับเพื่อไทย สว กกต องค์การอิสระทั้งหลายที่ไม่อิสระ แล้วก็ข้าราชการต่างๆ ที่โกงกินประเทศชาติและประชาชนไว้ โดยเฉพาะตอนนี้ผมโยงไปด้วย ภูมิใจไทยประชาธิปัตย์และพรรคเพื่อไทย พรรคฝั่งลุงตู่ไม่ต้องพูดถึงเพราะอยู่ในนั้นอยู่แล้ว คุณจำไว้ว่าสิ่งที่คุณทำวันนี้มันทำให้ประชาชนอย่างผมและทุกๆคนที่ใจเดียวกับผมจดจำแล้วเจอกันในการเลือกตั้งครั้งหน้าครับ ผมรอได้